เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ <laughs> อย่างนี้สังกะสีก็เพิ่งเบื่อเพิ่งเบื่อและบาดนี้ สาธุสาธุอุ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับไผน้อมาตีของเสียงดังปงๆบาดนี้ <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับเฮียนอีกแล้วครับเฮียนอีกแล้วถอยถอย ถอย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 วิญญาณ ของพระที่สิงสถิตอยู่ในบาตรน้ำมนต์นี่ครับเพิ่นต้องให้โชคลาภนี่เนาะครับตอนนี้เพิ่นเริ่มแสดงอาการปรากฏให้เห็นตัวเลขนะครับ ตัวน้อยน้อยบาทนี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ วันนี้นะครับเนาะ ผมกสิได้พาท่านผู้ชมครับมาที่วัดร้าง กลางป่าครับ ครับซึ่งเมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะ ผมฝันว่าครับ มีพระภิกษุครับที่วัดร้างกลางป่าแห่งนี้ครับเอาละครับบอกปับกับแสดงปาฏิหาริย์นะครับลมพัดมาแบบแห้งครับท่านผู้ชมครับอัศจรรย์จริงนะครับท่านผู้ชมครับ ยังเล่าความฝันบ่ทันจบอยู่เนาะครับเนาะ เพิ่นก็แสดงปาฏิหาริย์นะครับท่านผู้ชมครับ ครับคือจังซี่ครับเมื่อคืนนี่ผมฝันนะครับเนาะ ว่ามีพระที่วัดร้างกลางป่าแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นมาบิณฑบาตครับท่านผู้ชมครับทั้งหมด3รูปครับเนาะ โอ้ย ผมก็ได้ใส่บาตรให้ทั้ง3รูปครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นกะให้พรนะครับเนาะ ผมก็เลยต้องย้อนเข้ามาวัดป่าอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ เป็นวัดร้างครับท่านผู้ชมครับ แปลกครับท่านผู้ชมครับ เว้าตามหลักนะครับ วัดร้างแห่งนี้บ่มีพระจักรูปครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าในความฝันนั้น ผมเห็นว่ามีพระอยู่3รูปครับ ที่วัดร้างแห่งนี้ครับ มาบิณฑบาต เขามาปรับก็ขนหัวลุกเลยครับท่านผู้ชมครับ เป็นวัดร้างจริงๆครับท่านผู้ชมครับบ่มีพระจักรูปแต่ในความฝันมีได้ยังไงครับ หรือว่าจะเป็นวิญญาณของพระที่วัดร้างแห่งนี้เพิ่นให้เขามาหาอีกทีหนึ่งบ่ หรือว่าเพิ่นสิให้โชคให้ลาภ ซึ่งผมเข้ามาเที่ยวที่แล้วครับ หรือว่าเพิ่นบ่ทันยืนยันบ่ว่า ตัวนั้นชัวร์ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เมื่อมีความฝันนะครับเนาะ ผมก็ต้องเข้ามาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ครับ โอ้ ครับกุฏิก็ห่างครับเก่า เก่าอีดีครับท่านผู้ชมครับ เก่าจริงๆมาละเด้อหลวงพี่หลวงพ่อ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ว้าวปั๊บกดลมพัดบีบีจากเสียงยังเป็นเสียงยังแล้วครับท่านผู้ชมครับเอา สาธุสาธุหลวงพี่ ถ้าหากว่าวิญญาณหลวงพี่ทั้งสามรูปที่สิงสถิตอยู่ณวัดร้างแห่งนี้ ได้รับรู้รับทราบแล้ว วันนี้ลูกมาตามความฝัน บ่ได้มาลบหลู่บ่ได้มารบกวนแต่อย่างใด ขออโหสิเด้อสาธุสาธุอุ้ย อย่าแสดงปาฏิหาริย์ให้ลูกต้องย่านเถาะตอนนี้ลูกก็ขนหัวลุกแล้วท่านผู้ชมอุ้ย ต้องเฝ้าเดินเข้าไปครับท่านผู้ชมครับ บอกกล่าวเพิ่นแล้วครับ เอาละครับพ่อบอกกล่าวเพิ่นปั๊บ รู้สึกว่า เงียบสงบครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเป็นวัดห่างอีหลีครับ เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ อย่างนี้สังกะสีก็เพิ่งเบื่อแล้วบัดนี้ สาธุสาธุอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาอย่างไหนเอาอย่างไหนดีนะครับท่านผู้ชมครับ สิกล้าเข้าไปวะครับ อยากเสียงยังเป็นเสียงครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับไผน้อมาตีของเสียงดังปงๆบาดนี้ ส่องหาครับคุณผู้ชมครับ ส่องหาด้วยกันเนาะเสียงของดังปงๆครับคุณผู้ชมครับ เอาอีกแล้วครับ มันเป็นลักษณะชนิดต้องเป็นวิญญาณผีแน่นอนครับเป็นวิญญาณผีผลักเอ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิตามเข้าไป ในกุฏิที่ว่าเพิ่นเคย อยู่ข้างนอกสายผมมีชีวิตอยู่ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเพิ่งว่าแล้วครับ อุ้ย เสียงในวิญญาณพระคือเหียนอะไรเนี่ย อุ้ย เหียนในศิษกามาขอโชคขอลาภกับเพิ่นบ่นี่จังไดนี่ เอาละครับท่านผู้ชมครับโอ้ย ต้องฝ่าเข้าไปนะครับเนาะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกะ เดินทางถึงกุฏิเพิ่นนะครับท่านผู้ชมครับเป็นกุฏิเก่านะครับเนาะ เป็นกุฏิเก่าที่ว่าอยู่วัดร้างกลางป่าครับซึ่งกุฏิหลังนี้ครับ ว่ามีพระแม้แต่รูปเดียวครับ สิพาท่านผู้ชมบุกไปบอกไปกล่าวเพิ่นนะครับว่า มื้อนี้ลูกมาแล้ว สิให้โชคให้ลาภจังได๋เนาะสิให้พรแนวใดล่ะ เพิ่นว่าสิให้พรให้โชคให้ลาภครับอ่ะท่านผู้ชมครับตามมาครับ นี่แหละครับมองนี้แหละครับมองกุฏิเพิ่นครับเนาะ ซึ่งชาวบ้านก็ได้นำศาลเก่าๆครับท่านผู้ชมครับมาถิ่มว่างเรียงลักเกะละกะครับ โอ้ยครับซึ่งผมมีความเชื่อเนาะว่า ศาลแห่งนี้ครับต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ผมสิบอกกล่าวเพิ่นก่อนนะครับเนาะบอกกล่าวเพิ่นก่อน เอาละครับท่านผู้ชมครับเฮียนอีกแล้วครับเฮียนอีกแล้วเฮียนอีกแล้ว บ่ท่านได้บอกกล่าวเรา จังได๋คือสิมาหลอกกันเร็วแท้สาธุสาธุ สาธุเด้อหลวงพี่หลวงพ่อ ที่ว่าได้มรณภาพอยู่กุฏิแห่งนี้มื้อนี้ลูกบ่ได้มาลบหลู่คันลูกเฮ็ดหยังบ่ดีเฮ็ดหยังผิด ก็ต้องกราบขออโหสิอภัยเด้อ หลวงพี่หลวงพ่อเอ้ยอุ้ยครับตามมาครับอุ้ย สังกะสีขึ้นมาสั่นดอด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  โอ้ยครับท่านผู้ชมครับเสียวอีหลีครับท่านผู้ชมครับมือนี้ก็มาคนเดียวคือเก่าครับท่านผู้ชมครับ มือหนึ่งถือกล่องครับปากก็ว่าไปนะครับเนาะบรรยายภาพไปเพื่อ ที่จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพนะครับ ตามเข้ามาครับท่านผู้ชมครับตามเข้ามาอุ้ย โอ้ยเข้ามาแรกๆก็ตกใจบ่พอครับอยู่ซื่อๆก็ได้ยินเสียงของ ลั่นดังป้องมอง หรือว่าเพิ่นหลอกกันบ่เอ้ย จะหลอกจะหลอนกันเด้อหลวงพี่หลวงพ่อ เศร้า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  จะหลอกลูกอย่าหลอกหลาน ลูกก็มาตามความฝัน หลังจากได้ความฝันได้ใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เขามาหาละได้นี่ เฮ้ยเฮ้ยสิกล้าเข้าไปวะนี่ อย่างคือดังอิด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  กระล่มก็ยังมีปานไหน ก็สิเฮี้ยนนะเถอะหลวงพี่อู้หูหูหู อุ้ยเพิ่นเคาะสังกะสีใส่ครับพูดเพิ่นสั่นสังกะสีใส่พูดเห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับเพิ่นสั่นสังกะสีใส่เราเยอะสาธุสาธุเศร้าสาหลวงพ่อหลวงพี่เศร้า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 อย่าหลอกอย่าหลอนกัน อุ้ยอ่ะท่านผู้ชมครับเข้าไปบอกเพิ่นก่อนนะครับเนาะเอาละครับฮอดแล้วกุฏิหลวงพ่อหลวงพี่นะครับเนาะเฮ้ย เขามายังได้ก็ตกใจยังนั่นนะครับท่านผู้ชมครับโอ้ยก็ยังอยู่ครบคือเก่าครับท่านผู้ชมครับเอาละผมบ่กล้าเข้าไปเลิกแล้วเอาแค่นี้ก็พอสาธุสาธุหลวงพ่อหลวงพี่เอ้ยมื้อนี้ลูกสร้างหลานเหลนหลนกับเขามาหาแล้ว จังใดกะ โปรดเมตตาเด้อมื้อนี้ถ้าหากว่าวิญญาณของพระที่สิงสถิตอยู่ในกุฏิแห่งนี้ยังบ่ทันไปผุดไปเกิด จังใดมื้อนี้ลูกขอโชคขอลาภเนี่ยเด้อ อ่ะให้มันตรงๆ งวดประจำวันที่16นี่เอาละครับท่านผู้ชมครับขอปักวือวือมาหรอฮึ อีหยังนี่ เอาจังไดดีครับท่านผู้ชมครับ หรือว่าก็จะให้โชคบ่ครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเขาไปส่องข้างในนะครับเนาะ อย่าเด้หลวงพ่ออย่าเด้หลวงพี่ ครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยนั่นแหละศาสตร์เพิ่นครับท่านผู้ชมครับ ศาสตร์ที่เพิ่นศาสตร์ที่ว่าหลวงพี่เนาะเพิ่นใส่นอนสมัยหลวงพี่ยังบ่ทันมรณภาพครับท่านผู้ชมครับอุ้ย เขาไปบอกกล่าวเพิ่นก่อนนะครับเนาะอุ้ยคือเป็นตาย้านเนี่ย เขาไปบอกกล่าวเพิ่นก่อนครับเนาะครับเนาะสาธุเด้อถ้าหากว่าวิญญาณหลวงพ่อหลวงพี่สิงสถิตอยู่ในศาสตร์ผืนนี้ก็ มื้อนี้ลูกเฮ็ดหยังบ่ดีก็ขออโหสิเด้อ เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับถอยถอย ถอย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  แสดงว่าวิญญาณรับสั่งครับถอยแล้วครับบอกไปเอ้ย ถอยแล้วครับท่านผู้ชมครับถอยแล้ว อุ้ย อุ้ย เพิ่งบาปเพิ่งบาปถอยครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับเสียงฆ้องดังลั่นขึ้นไปแล้วครับห่วย คือไปเหียนนะเถอะหลวงพี่ ลูกกะก้าวขออโหสิเรียบร้อยแล้วจะได้ก็เหียนนะเถอะ อุ้ย เอาจังไดครับท่านผู้ชมครับถอยก่อนเนาะถอยตั้งหลักก่อน อุ้ยครับเหียนดีครับท่านผู้ชมครับ อ่ะถอยก่อนครับท่านผู้ชมครับถอยออกมาก่อนครับ เสียงของเอา กันรันปงเปงปงเปงอยู่บ้าน เพิ่นก็ยังบ่ทันเศร้าเหียนอยู่ครับท่านผู้ชมครับเพิ่นก็ยังสั่นสังกะสีใส่อยู่เลยครับ เห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับสังกะสี เพิ่งบับเพิ่งบับเพิ่งบับครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ย คุณครับเครื่องใหม่ก็สั่นไปสั่นมาอยู่ จังไดเนาะหลวงพี่เนาะคือมาเหียนนะเด้ ถอยก่อนครับท่านผู้ชมครับถอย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  อันตรายแล้วครับท่านผู้ชมครับ ถอยถอยตั้งหลักเนาะครับเนาะ ถอยตั้งหลักครับท่านผู้ชมครับอุ้ย บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วเหียนแห้ง เอ้ยอยู่ซื่อๆก็ มาเคาะของใส่กันในเสียงดังบ่แข้งนึงตกใจหมดครับ บ่มีไผนะอยู่ วัดห่างไงดิจะนี้คือมีคนวัดลั่นของใส่เสียงดังครับท่านผู้ชมครับอุ้ยบ่มากก็เสียวครับท่านผู้ชมครับ เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับถอย <laughs> จักเสียงกระดิ่งจักเสียงของระบาดนี่เอาจังไดล่ะตอนนี้กำลังถอยมาตั้งหลักครับเนาะถอยมาตั้งหลัก เดินออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับเดินออกมาแล้วไม่ไหวแล้ว เอาเดินออกมาหมองเก่าแล้วครับท่านผู้ชมครับเอาแล้วครับ แห้งล่มพัดขึ้นพัดขึ้นครับ เอาอีกแล้วเฮ้ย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 ห่วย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  อีหยังนี่ อุ้ย มาเป็นจังซี่ละบาดนี้ต้องเฝ้าไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้อยู่นอกศาลาเนาะครับเนาะ ศาลาวัดที่ว่าห่างๆครับผมก็ได้เดินทางออกมาแล้วครับ บ่ไหวเนาะครับเนาะอันตรายมาก ครับ เห็นไหมครับศาลาห่างอีหลีครับท่านผู้ชมครับ เป็นวัดร้างเนาะครับเนาะ ผมเดินออกมาครับตั้งหลักก่อนเนาะครับเนาะตั้งหลักก่อนนี่นะครับก่อนสิเข้าไปเนาะครับเนาะก่อนจะเข้าไป เบิ่งโชคเบิ่งลาภอยู่ในบาทครับผมก็สิ กล่าว บอกเพิ่นก่อนนะครับเนาะสาธุเด้อสาธุสาธุ ถ้าหากว่าวิญญาณของพระที่สิงสถิตอยู่ที่วัดร้างแห่งนี้ได้รับรู้รับทราบแล้วบัดนี้ลูกสิเข้าไปข้างในได้บาดนี้สิเข้าไปขอโชคขอลาภได้บาดนี้ ก็ให้เปิดโชคเปิดลาภเปิดทางให้เด้อบาดนี้ อย่าหลอกอย่าหลอนกันเด้อลูกก็ย่าน <laughs> เอาละครับบอกมาปั๊บก็เอ้ยอหย่างนี้ ลมขึ้นมาแห้งอะเนี่ย อันนี้บ่แม่นลมธรรมดาครับท่านผู้ชมครับบ่แม่นลมธรรมดาแล้วครับ เอ้ยไม่ใช่ลมธรรมดาครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่า เป็นลมที่ว่าเป็นวิญญาณพระครับที่สิงสถิตอยู่ในวัดร้างแห่งนี้ครับเพิ่นแสดงปาฏิหาริย์ให้ฮู้นะครับเนาะ แสดงว่าเพิ่นต้องให้เข้าไปครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นต้องให้เข้าไปแน่นอนครับ โอ้ยครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย นี่ก็เป็น กุฏิฮ้างเหมือนกันนะครับเนาะ แต่ว่าพระนี่ครับอุ้ย แสดงปาฏิหาริย์คักปาฏิหาริย์แน่อุ้ยแสดงว่าชาวบ้านนี่เอา กรงมาล้อมรอบไปนะครับเนาะเอากรงมาล้อมรอบไว้ ซึ่งข้างในก็บ่มีหยังครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมลองย่างเข้าไปเบิ่งนะครับเนาะว่าข้างใน มีอะไรไหมก่อนที่เข้าไปขอโชคขอลาภ บาตร ที่ว่ามีวิญญาณพระสิงสถิตอยู่ในบาตรนะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมสิพาท่านผู้ชมครับ เดินเข้าไปดูข้างในกัน เอาละครับเสียวเสียวแล้วครับกัดแขวยุ่มดางนะครับเนาะ ต้องท่องคาถาแล้วครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุปปันนะหิเตนะวาเอมันตังชัยเตเปมังอุปปลังวยโถทิเกจะ อุเพวะสนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะวาเอวันตัง ชัยเตเปมังอุปปลังวยโถทเกจะสาธุสาธุ บ่ได้มาลบหลู่เด้ออย่าหลอกอย่าหลอนกันเด้อมาขอโชคขอลาภ <laughs> เอาล่ะอยู่ซื่อถาดกับกระดิกบานี่ ห่วย วิญญาณคือมาแห้งแล้วแท้ อุ้ย สาธุสาธุ ให้ลูกเข้าไปนะเด้ออย่าหลอกอย่าหลอนลูกเด้อ จังไดดีครับท่านผู้ชมครับสิกาเข้าไปบ่นี่ สิกาเข้าไปบ่ครับท่านผู้ชมครับเดินมาด้วยกันครับท่านผู้ชมครับเดินมาด้วยกัน ห่วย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  หลวงพี่เอ้ยลูกหลาน ญาติโยมก็ได้ขอเราจังไดคือบ่ให้เข้าไปหรือจังได หรือว่าบ่ให้เข้ามาสถานที่แห่งนี้บ่หรือจังได อ่ะ ลองเข้าไปมั้งครับอ่ะย่างเข้าไปอีก เฮ้ย บ่เข้าแล้วครับถอยดีกว่าครับถอยถอยถอยเนาะแสดงว่าเพิ่นบ่อนุญาตให้เข้าไปแล้วครับ ไม่อนุญาตแล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยบ่อนุญาตนะครับถอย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  ถอย ถอยครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าเพิ่นบ่ให้เข้าไปในกุฏิฮ้างหลังนี้เนาะครับเนาะวิญญาณเพิ่นเฮี้ยนแฮงอีหลีครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยมีแท็งน้ำพร้อมครับท่านผู้ชมครับแท็งน้ำสมัยเก่าเอาละครับเมื่อไม่ให้เข้าไปผมก็จะขอโชคขอลาภจากบาตรด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ตามมานำกันครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย เป็นตาย้านโหดออก เอา ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับเนาะ นี่คือ วัดห่างครับท่านผู้ชมครับมองดีครับเป็น แท่น ปูนนะครับเนาะเป็นแท่นปูนที่วางพระพุทธรูปครับเครื่องศักดิ์สิทธิ์ ผมก็ต้องขอกราบไหว้ก่อนนะครับเนาะสาธุเด้อสาธุ มื้อนี้ลูกเขามาหา วิญญาณพระที่ว่าสิงสถิตอยู่ในบาตรมาขอโชคขอลาภเพิ่นขอให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเด้อจงโปรด เมตตาลูกเมตตาหลานซอยเปิดโชคซอยเปิดทางให้วิญญาณพระบอกสามตัวตรงๆด้วยเถิดสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยนะครับเนาะ ผมก็เคยพาท่านผู้ชมมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ แต่ก็ยังเสียวคือเก่าครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นด้ายสายสิญจน์เก่าๆครับที่เพิ่นสมัย พระ เพิ่นมีชีวิตอยู่นะครับเนาะมีชีวิตอยู่ แล้วก็ คอยผูกคอผูกแขนให้กับญาติโยมครับ นี่แหละครับ เป็น สิ่งเก่าๆด้ายสายสิญจน์เก่าๆที่เพิ่นเทศพิธีสมัยมีชีวิตอยู่นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นตาลปัตรครับที่เพิ่น ใส่สำหรับให้ศีลให้พรกับญาติโยมที่มาทำบุญครับท่านผู้ชมครับ <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับ เอา คือขยับไปขยับมาหรือว่าเพิ่นสิให้ศีลให้พรบ่ครับท่านผู้ชมเอ้า <laughs> สาธุสาธุหลวงพี่ อย่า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  อย่างนอกบาดเลย ครับท่านผู้ชมครับมาบอกกล่าวเพิ่นก่อนนะครับเนาะบอกกล่าวเพิ่นก่อน บอกกล่าวครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับวันสิขอโชคขอลาภ เป็นเลขจากบาทครับเนาะ มื้อนี้นะครับ ผมสิส่องให้เห็นชัดๆเลย เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ได้ ในความฝันนะครับเนาะก็ได้มาใส่บาตรให้เพิ่นครับนี่นะครับบาตร3หน่วยนะครับเนาะที่ผมใส่ให้เพิ่น1 2 3ส่วน2หน่วยนี่บ่แม่นครับ บาตรนี่2หน่วยนี่บ่แม่นนะครับเนาะผมใส่ให้3หน่วยผมรู้สึกว่าหน่วยกลางครับเพิ่นต้องให้โชคให้ลาภครับงวดนี้ครับ10เป็นอะไรนั้นผมก็สิขอจุดธูปบอกกล่าวเพิ่นก่อนนะครับเนาะ เมื่อคืนผมใส่อาหารข้าวหวานอยู่ในนี้นะครับเนาะ หรือว่าเพิ่นสิให้โชคให้ลาภอยู่ในนี้บ่สาธุสาธุ หากเกิดว่าสิให้โชคให้ลาภ ก็ขอให้ปรากฏตัวเลขออกในบาทเด้อย่าพอสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมที่ส่องเห็นชัดๆครับ ให้เห็นจะๆไปเลยนะครับเนาะ ว่าถ้าหากว่าวิญญาณพระ ยังสิงสถิตอยู่ในบาทมองนี้อีหลีก็ขอให้จง ดลบันดาล ให้ตัวเลขโผล่ ออกจากบาตรน้ำมนต์เด้อสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนวาเอวันตังชัยเตเปมังอุปลังมยโถทเกจะปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนวาเอวันตังชัยเตเปมังอุปลังมยโถทเกจะสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาสังเกตนำกันครับเนาะ ว่าในบาตรน้ำมนต์ ที่ว่าวิญญาณพระสิงสถิตอยู่ณที่นี้เพิ่นสิโชว์ตัวเลขให้ด้วยครับท่านผู้ชมครับ เลขเริ่มขยับแล้วครับท่านผู้ชมครับเลขเริ่มขยับแล้วเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับนี่ เลขเริ่มขยับแล้วครับ หรือว่าสิเป็นวิญญาณของพระครับเพิ่นเริ่มปรากฏเห็นครับนี่เริ่มปรากฏเอ้าแวบๆครับแวบๆแวบๆเอาแล้วครับเริ่มปรากฏขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ คือหายไปแล้วไป เห็นไหมครับผมสิเอาธูปสีมือครับเนาะ ปรากฏขึ้นมาแล้วครับแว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 บครับ อ่ะเป็นตัวไหนก็มาสังเกตกันครับเนาะดูให้เร็วๆครับ อ่ะตาไผเห็นกะตัวไหนกะคอมเมนต์มาครับเนาะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับขยับไปขยับมาครับตัวเลขครับป๊อปป๊อปแวบแวบ แต่ยังไม่ชัดเจนครับท่านผู้ชมครับยังไม่ชัดเจน เหี่ยน้อยเนาะ เอาละเนี่ยพอ หลวงพี่คันสิให้ตัวเลขให้มันชัดเจน แสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นชัดๆครับเอาละเริ่มปาฏิหาริย์นะครับเริ่มสิชัดเจนขยับเขยื้อนนะครับ เอาละเป็นตัวไหนเนาะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับนี่เริ่มขยับเขยื้อนครับสังเกตนะครับเนาะ สังเกตครับเริ่มขยับเขยื้อนแล้วเอา เลขเริ่มขยับแล้วครับขยับไปขยับมาแล้วครับเนาะ จะเป็นตัวไหนนั้น โปรดดูดีๆครับท่านผู้ชมครับ โปรดดูดีๆ ผมเชื่อว่าวิญญาณของพระที่สิงสถิตอยู่ณบาตรน้ำมนต์แห่งนี้ครับเพิ่นต้องให้โชคลาภอยู่เนาะครับตอนนี้เพิ่นเริ่มแสดงอาการปรากฏให้เห็นตัวเลขนะครับ ตัวไหนน้อยเนาะบาทนี่ เอ้า เนี่ยพอเร็วๆเนี่ยพอเร็วๆเนี่ยเอ้ยเริ่มเอาละครับเริ่มครับนี่ครับเบิ่งมือผมครับเนาะ ดูมือผมครับนี่เอ้ยดูไอ้ ดูธูปครับนี่ผมจะธูปสี่มันครับเนาะนี่มันนี่ครับนี่เห็นบ่ ขยับไปขยับมาครับเนาะเป็นเลขอย่างไรไป ให้ชัดๆเนี่ยเด้อเอาครับเห็นชัดๆเลยคือเป็นเลข2นะครับตอนนี้ครับเป็นเลข2แล้วเอาละนี่ครับผมชี้มันครับเป็นเลข2นะครับ2เอียงมานี่2อะไรเอา2หายไปแล้วครับ2หายไปแล้วรอตัวสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ รอแค่ตัวสุดท้ายว่าจะเป็น2อะไรครับท่านผู้ชมครับ จะเป็น2อะไร เอาละครับตัวสุดท้ายเลยครับ เอาเด้อวิญญาณเนี่ยพ่อเอ้ยให้เห็นคักๆอีกเทื่อนึงเถอะ เอาละครับเป็นเลข3ครับบัดนี้ครับเป็นเลข3ครับเห็นไหมครับนี่ เป็นเลข3เพิ่นปรากฏทีละตัวครับเอาเพิ่นให้เลข2ตัวครับก็คือ32ครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้2ปรากฏครับแต่ก็เลข3ปรากฏขึ้นมาทีหลังครับเป็น2332ครับเนาะท่านผู้ชมครับอุ้ยสาธุสาธุเอาละครับ เลข2กับเลข3มาร่วมกันแล้วครับนี่เห็นบ่เพิ่นมาร่วมกันแล้วนี่2เริ่มเห็นบ่ครับ2แล้วก็มา3ครับ2แล้วก็3 2แล้วก็3 2แล้วก็3 3แล้วก็2ครับงอกงอกแงกแงกนี่3แน่นอนครับ นี่3ครับงอกงอกแงกแงกนี่3ครับนี่เห็นไหม เอาให้ชัดเจนมาเลยครับขอให้วิญญาณ หลวงพี่ให้ชัดเจนนะทั้งพี่ก็3ครับทั้งพี่ก็3 3นี่ครับ3 2ครับมันนี่เป็น2เห็นป่ะ ดูตรงที่ผมเอาธูปชี้เข้าไปเป็น2นะครับ นี่ครับเป็น3223ครับท่านผู้ชมครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสาธุสาธุครับอุ้ยผลสุดท้ายวิญญาณของพระที่สิงสถิตที่บาทเพิ่นก็ให้ตรงๆครับเห็นครับชัดเจน3อีหลีครับเห็นบ่นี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 ่ นี่3หายไปแล้วครับหายไปแล้วเป็นเลข2มานี่ครับนี่เป็นเลข2เอาเป็น3อีกแล้วครับเป็น3อีกแล้วเอา3อีกแล้วครับเดี๋ยวก็เป็น2ตัวนี้ก็เป็น0แล้วบาด นี่เป็น0มานี่หรือว่าเพิ่นให้3ตัว230หรือจังไหนเลยครับท่านผู้ชมครับ อ่ะสรุปเลยเห็นเป็น3ตัวครับ230ครับท่านผู้ชมครับ230ตัวสุดท้ายเห็นไหมครับเป็นเลข0เนาะ ตัวสุดท้ายเพิ่นแสดงเห็นเป็นเลข0ครับนี่ครับเป็นเลข0วงกลมเลยครับมาดิ วงกลมเห็นชัดเจนเลยบ่านี่เอาแล้วเพิ่นขยับไปเห็นแล้วครับเป็น230ครับท่านผู้ชมครับสรุปเลยครับอุ้ย เพิ่นให้นี่เป็น2อีกเหรออุ้ยครับสังเกตดีๆนะครับแล้วนี่เป็น2อันนี้ก็เป็น3นี่ เพิ่นเห็นให้ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุ โอ้ยวิญญาณเพิ่นให้อีหลีครับโมเมนต์ฝันขีดตัวตัวนี้ฝันอีหลีครับท่านผู้ชมครับ เป็นฝันเรื่องจริงครับหลังจากใส่บาตรเพิ่นเมื่อคืนนะครับเนาะเพิ่นให้โชคให้พรนะครับก็คือ230ครับท่านผู้ชมครับ230ครับเนาะให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมครับอ่ะบาตรตัวนี้ก็ได้โชคแล้วครับท่านผู้ชมครับผมสิปิดฝาบาตรแล้วครับท่านผู้ชมครับปิดฝาบาตรเนาะ ปึ๊บนี่ เป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเหลืออีกบาทหน่อยนึงนะครับเนาะ ที่เพิ่นคว่ำไว้ครับเห็นบ่ เพิ่นงุ้มบาทไว้เห็นบ่ท่านผู้ชมครับ ผมสิลองเปิดดูนะครับเนาะเพื่อจะเจอโชคเจอลาภในบาทครับท่านผู้ชมครับ อ่ะสาธุเด้อลูกขออนุญาตเด้อ ลูกขออนุญาตเปิดบาทครับท่านผู้ชมครับอุ้ยกล้าเปิดเพราะน้องเพื่อเสียอุ้ย เฮ้ยยังคุมาครับ โอ้มีอย่างครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเด้อ เอ้ย เฮ้ย เสียงอีหยังไม่เสียงอีหยังระบาด อย่าหลอกอย่าหลอนกันด้วยครับท่านผู้ชมครับ ตรวจสอบครับ ว่าบาทที่งุ่มมีอีหยังอยู่ครับ บ่มีหยังครับท่านผู้ชมครับไม่มีอะไรทั้งนั้นเอ้า หูสึกว่ามีธูปครับท่านผู้ชมครับหรือว่าเพื่อให้โชคให้ลาภในธูป ขออนุญาตเด้อข้าสิให้กะ ขอให้หลวงพี่จงอนุญาตให้ลูกนำมาจุดเพื่อ FC สินำเอาไปพิจารณาเด้อสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับผมสิหยิบธูปขออนุญาตเพื่อนครับเนาะนำมาจุดครับสาธุสาธุอุ้ย เสียวครับ อ่ะสิขอจากวิญญาณเลยครับอุ้ยธูปครับ สาธุเด้อคันหากว่าวิญญาณอยู่ในป่านี่ก็สิให้โชคให้ลาภนี่ถูกก็ขอจง เสกโชคเสกลาภสามตัวตรงสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับขอเพื่อละตรงนี้ไปรีบนะครับอันตรายครับตรงนี้ไป ครับท่านผู้ชมครับ ผมก็จะทำการนะครับเนาะ จุดธูปครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับเนาะว่าบาทลูกแรกที่ผมเปิดเจอธูปนะครับเนาะ ผมคิดว่าวิญญาณพระที่ สิงสถิตอยู่ในบาทลูกแรกครับ เพิ่นให้โชคให้ลาภเป็นเลขที่ถูกนะครับเนาะ พอผม เปิดบาทออกมาครับเกิดปาฏิหาริย์ครับเห็นธูปว่างคลออยู่ ดอกหนึ่งนะครับเนาะอ่ะความลุ้นกันครับว่าวิญญาณพระบาทลูกแรกสิให้โชคให้ลาภตัวใดครับท่านผู้ชมครับรอให้ใหม่ไว้ก่อนนะครับเนาะ ท่านผู้ชม FC กับบางคนก็ติดหนี้ติดสินครับเงินสิกินข้าวแทบไม่มีในสิค่างวดรถค่าเช่าบ้าน สัมปทานครับ ติดหนี้ทั้งนอกระบบทั้งในระบบครับบ่มีปัญญาหอดสิ จ่ายเขาครับท่านผู้ชมครับขอให้วิญญาณพระที่อยู่วัดห่างนี่ครับ จงให้สามตัวตรงๆด้วยเถิดสาธุสาธุ ซอยปลดหนี้ลูกปลดหนี้หลานเนี่ยเด้อ ซอยปลดหนี้ท่านผู้ชม FC ทุกผู้ทุกคนเนี่ยเด้อสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับเห็นแต่หัวออกมาครับโผล่ออกมาเป็นเลข2แน่นอนครับท่านผู้ชมครับบ่เลข2กับเลข3นี่แหละ อ่ะ เลขไหนกับตัวไหนกับตัวนั้นแหละครับท่านผู้ชมครับเป็นเลข3ครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลข3ครับเนาะเอาละครับตัวที่2รอลุ้นกันนะครับเนาะตัวที่2มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ เสียงดังกับ ปึกปึกปักปัก ผมว่าเป็นเลข7แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ37เอาละครับ เห็นแต่หางลากเง่าลงมาแล้วครับเนาะ ตัวใดก็ถือว่าตัวนั้นแหละครับท่านผู้ชมครับ แน่นอนครับตัวที่2เป็นเลข7ครับ เอาละตัวที่3แล้วมาเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชมครับ ใกล้ที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับรอให้ชัดเจนก่อนครับท่านผู้ชมครับ หรือว่าจะเป็น377อ้าว ตัวไหนกับตัวนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ ยังไม่ชัดเจนครับท่านผู้ชมครับ ยังไม่ชัดเจน ลุ้นอีกแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ ลุ้นอีกแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ ลุ้นอีกแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ ว่าจะได้เนาะ เอาอีกแล้วครับ อย่าหลอกอย่าหลอนกันเด้อ ขอให้เห็นตัวสุดท้ายก่อน ครับ สรุปแล้วครับเนาะ สรุปสำหรับเลขจากวิญญาณพระที่วัดร้างแห่งนี้ครับ เพิ่นให้ตรงๆเป็นเลข 3 ตัว เลขจากบาทก็คือ 230 ครับท่านผู้ชมครับ ส่วนเลขธูปก็เป็น 377 นะครับเนาะ ซึ่งเลข 2 ตัวนะครับเนาะ หันผมตัดให้ท่านผู้ชมก็คือครับ 37 และ 32 ครับ ท่านผู้ชมมักตัวใดก็ไปพิจารณาเอาก็แล้วกันนะครับเนาะ ท้ายสุดสุดท้ายนะครับ ผมก็ขออาศัยอำนาจครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะวิญญาณพระที่วัดร้างแห่งนี้ จงดลบันดาลให้ท่านผู้ชมครับ จงมีโชค ให้สมหวังสมดังความปรารถนาครับ ให้เงินทองไหลมาเทมา ให้ถืกรางวัลที่ 1 เนาะครับเนาะ ก่อนสิฮอดปีใหม่นี้ครับ สำหรับนี้ครับ ผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ